สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือโอม Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Brown Dust 2 กันอีกครั้งหนึงนะครับผมก็ลุยกันต่อเลยดีกว่าเนาะ เอ้า เฮ้ย อะไรล่ะเนี่ย คือผมต้องหลบไม่ให้โดนไอ้นั่นใช่ไหม เอ้า น่าจะต้องบังคับเองนะ อืม
うん。
โอ้ นี่มันข้ามไปซีนหนึ่งนี่ ก็คือมีอยู่ซีนหนึ่งนะ ที่ก่อนถึงตรงนี้น่ะ ก็คือมันมี เหมือนกับว่าพวกทหารบอก เหมือนพวกแก๊งบอกให้รีบๆไปอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
状態はどうだ？
良好です。
เป็นยังไงมั่ง
先ほど使用したマインドコントローラーも充電しますか？
Recharge the mind controller เหรอ อะไรอ่ะ
そうしよう。
Yes, actively
早く稼働させろ。
はい。
right now มันเป็นเครื่องอะไรสักอย่างแต่ถูกเรียกว่า mind controller ไว้
稼働させる準備は、おそらくこの一番端のこれから。
เป็นเครื่องควบคุมหัว ความรู้สึกคนเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าต้อง เครื่องนี้มันต้องใช้ไฟฟ้าเนาะต้อง recharge
バニーガールだと。
Bunny Girl they
おい、ここは立ち入り禁止だぞ。
off limit ก็คือ เฮ้ย พวกแก ตรงนี้ห้ามเข้านะ
俺が処理する。お前は充電に集中している。
ฉันจัดการพวกเดี๋ยวฉันจัดการพวกนี้เอง พวกนายก็ recharge ต่อไป
は？
ตูมก็ให้
鬼ごっこをしてる暇はないの。ルー、
อือฮึ Have time to give
逃 げ道を塞いで。
ฮะ
うん。
ก็ อ๋อ
いつの間に。
ครับผม เราไม่มีเวลาว่างมากครับผม จัดการมันซะ
モルヘイズ、オルシュタイン。
อือฮึ Be careful, they are highly trained soldier, they are dangerous even without the mind controller. ฮะ ก็คือตอนนี้พวกมันไม่มี mind controller แต่ว่าไอ้ mind controller คืออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าถ้าเกิดต่อให้พวกมันไม่มี พวกมันก็ยังอันตรายอยู่ดี เพราะฉะนั้นระวังให้ดี It's okay hiccup. I learn how to Drunken Master. โอ้ น้อง เรียนหมัดเมาว่ะ ไม่อยากเชื่อเนี่ย Drunken Master from colleague in the past ก็คือน้องดื่มแอลกอฮอล์ใช่ไหม แล้วคราวนี้ก็เมาครับผม แสดงว่าน้องน่าจะอยู่ด้านหน้าเนาะ อือฮึ Watch over Diana อ่ะฮะ and make sure she doesn't do anything stupid นะฮะ โอเค take Diana ครับผม อ้าว เดี๋ยวก่อนน้อง เอาเฮ้ย
この世界を
นี่มันอยู่ auto เหรอเนี่ย
ルーが解放するの。はあ。
น่ารักจัดจัด โอ้โห
どこを見ているのかしら。
อือหือ อือหือ โอ้โห
ちょっとあんた、どこ見てるのよ。
เออคือ
はっ。
โอ้โหสุด
一杯やるにはいい時間ですね。
ๆ โอ้โห
おっと、失礼。
โอ้โห เดี๋ยวก่อนผมกด auto ไว้เหรอ
仲間のために
ทำไมมันถึงต้องเป็นโลลิด้วยนะตัวที่เราได้ฟรีมาเนี่ย
最後まで戦うの。悪い人たち、
Bad people ครับผม
見つからない場所に。
師匠、装置の調査は終わりましたか？
อ่าฮะ inspect of device
稼働方法はまだ わからないけど、
I'm not sure how
膨大な 量の電力を
to achieve it but
一度に放出させる装置みたいね。
to be a device that which is on a all power all at once ไม่รู้มันไอ้ขึ้นนี่มันคืออะไรเว้ยแต่ว่ามันสามารถปล่อยพลังอันรุนแรงมากได้ภายในทีเดียว
モルフェウスが
ก็คือรวบรวมพลังไว้แล้วก็ระเบิดตุ้มเดียวเหมือนระเบิดอะ
マインドコントローラーを充電するときに使うものじゃないかしら。
Use this to recharge the mind control.
マインドコントローラーを 充電。
Recharging the mind controller if
これを無力化すれば、奴らと戦 う時に有利になりますね。
they are able to disable this we will have an advantage. ก็ไม่รู้นะไอ้ mind controller นี่คืออะไรเว้ย แต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถแก้ไขไอ้นี้ได้ เราก็จะสามารถบล็อก mind controller ได้ แล้วเราก็จะได้เปรียบในการต่อสู้
セキュリティは単純です。装置を正しい順序で作動。問題は順序を間違えたり、
That
強い衝撃が加えられた場合、
get was wrong apply for
即警報が鳴 るシステムです。
or apply for the arm อ่าฮะ
警報が鳴るのは困るわ。
ก็คือห้ามทำผิดพลาดมันจะดีถ้าเกิดทำผิดพลาดแล้วก็จะถูก
ありません。ですが、稼働に成功すれば、装置の電力をすべて喪失させることが可能なはずです。
alarm สัญญาณเตือนภัยจะดังขึ้นมาทันที
結局、
อืม
装置を稼働させる順序を見つけるしか。
อืม
ディアナ、何をして。
อืม
時間がありません。
อืม
とりあえず適当に押してみ。
こんな重要な時に運任
น้องก็จะจัดการไอ้เครื่องนี้ให้เองครับผม
せ？あなた一応研究者なんじゃないの？
ก็คือทุกคนก็ไม่ได้ไม่รู้หรอกนะว่าไดอาน่าทำได้หรือเปล่า
研究者だった時もありました。今はただ、復讐を。
Living for revenge เหรอ
ダメよ、ルー、止めて。
うん。
邪魔しないでください。
อ่า
今日こそは絶対にモルフェアをこの手で始末しなければ。
ก็คือน้องอ่ะไม่รู้มีประสบการณ์อะไรมากับไอ้โมฟี่นี่นะ แต่ว่าคือตอนนี้ชีวิตน้องอยู่ไปเพื่อแก้แค้นเท่านั้นนะ แต่ว่าคือพวกเราไม่ยอมให้น้องทำอะไรโง่ๆครับผมเหมือนกับว่าน้องจะเสียสละตัวเองเพื่อระเบิดไอ้นี่มึง เออ
そこまでよ。
พอแล้ว
重要な物事ほど慎重にならなくては。ディアナ、
Higher stake the more cautious we ครับผม
あな たも十分理解しているでしょう。
ถ้าเกิดยิ่งเสี่ยงมากเท่าไหร่ไม่ใช่ดิ ต้องบอกว่ายิ่งได้ราคามากเท่าไหร่เรายิ่งต้องระวังมากขึ้นเท่านั้นครับผม เออ ก็คือเหมือนกับว่าทำงานใหญ่ๆนั่นแหละ ได้ค่าตอบแทนสูง เออ ความสำเร็จสูง แต่ว่าเราก็ต้องระวังด้วยนะ อย่าให้ผิดพลาด
ですが、
อืม
モルヘイズの暗号システムがわからない以上、危険を冒す以外にあの装置を解除することは。
อ้าว ก็คือถ้าเกิดจะทำ ถ้าเกิดจะไม่เสียสละน้องอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะปิดไอ้เครื่องนี้โดยที่ไม่เสียหายอะไรเลยอ่ะ เราต้องรู้ว่าโค้ดของไอ้นี่มันคืออะไร แต่ตอนนี้เราไม่รู้มันคืออะไร
待って。
Hold on coding system coding system
暗 号システム。ルー、
Can you show me the note?
先ほ ど の手帳を見せていいよ。やはり、
I know it.
この手帳に記されているパターンは、
Partner down note.
ここにある装置の
そうか。外にい る仲間は
Armor Commander on the other side have been
ここ まで調査 してくれていたのね。
able to come
私たちが装置を無効化 でき るように。
investigate so that we เอาเลยสรุปก็คือในหนังสือนี้มีวิธีแก้มีโค้ดอยู่
糸口を見つけたようね。
มีโค้ดปิดไอ้ตัวนี้อยู่ ซึ่งเป็นผลงานของอีกฟากหนึ่ง ก็คือพวกเราน่ะแต่อยู่อีกฟากหนึ่งช่วยไว้
いいわ。手帳をよく見て慎重に行きましょう。
ルー、オルシュタインに集中。
理論が明らかになったのなら、
อืม
実践は問題ありません。さあ、早く装置を稼働させましょう。
อืม นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อฮะ Treasure Chest อ่า เดี๋ยวก่อนนะ Event Achievement แล้วไอกิจกรรมประจำวันมันโอ้ ผมยังไม่ได้กด เดี๋ยวก่อนไอ once per day นี่กดไปแล้วเหรอ อืม Event Nightmare Collect all 100เดียวเองเหรอ จริงอ่ะ อืม collect อ่าฮะ achievement ไอกิจกรรมประจำวันมันอยู่ไหนเนี่ย Title Quest อ๋ออยู่ตรงนี้หมดนี่ใช่ไหม ผมอยากรู้กิจกรรมประจำวันอยู่ไหน Account Event เฮ้ย Mission อ๋อน่าอยู่ตรง Mission นี้ อ้าวเต็มแล้วเหรอ คือทำแล้วเหรอเนี่ย Log in Daily อันนี้ไม่รู้แฮะ ก็คือกิจกรรมประจำวันเสร็จแล้วเนาะ ผมก็กลัวว่าเนี่ยเลยชั่วโมงเดียวเอง ผมมาเล่นไม่ทันเนาะ อาทิตย์นี้ก็คงจะ ต้องลืมๆไป อือหือ อืม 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 10 วันจะทำทันไหมเนี่ย ช่างมันไป ไปต่อดีกว่า ผมว่าจะ ใจเนี่ย จะข้าม ไม่ใช่ดิ จะเล่นนอกรอบ แล้วค่อยมาสรุปเอาว่า อะไรมันเป็นยังไง เพราะว่ามันก็ไม่ได้ เดี๋ยวก่อน ต้องใช้ สตีลเหรอ ทำไมทุกคน เดี๋ยวก่อนผมต้องใช้ท่าอะไรเนี่ย ไม่ใช่ สี่มั้ง โอ้ย ไม่แล้ว หรือว่าท่านี้ เออ อะไรเนี่ย Event Mission เดี๋ยวก่อนแล้วผมจะทำยังไงอ่ะ ไม่ใช่ นี่คือตัวอะไรอ่ะ นี่คือเหตุ นี่คือผลของการที่ไม่ได้เล่นมาตั้งแต่ต้นนะ คือ อ้าว แล้วทำยังไงวะเนี่ย ช่างมัน เสียเงิน ไหม เอ๊ะ ไม่ใช่ โอ้ Let's active the power button by carefully follow the pattern down in notebook เดี๋ยวก่อนผมต้องอ่านโน้ตบุ๊กเหรอ ผิด อ๋อ อ้าว ได้เลย
成功した。
ใช้ได้
そのようですね。警報はなり
เฮ้ย อ้าว อะไรอ่ะ
装置から稲妻が出てか。
ไหนว่า ได้แล้ว Overload
いいえ、もしかすると、
My originally here
もともとそのように設計されているのかもしれ ません。
to do this in order to
極端に効率だけを追求して。
extremely effective.
どういうことなの、ディアナ。
マインドコントローラー を充電 する 用途だけに使わ れるので、
It was only used to recharge my control. It will function
それに合わせた機能だけを 持ち合わせているんです。つまり、
suit for that purpose, and then that's why it
膨 大な電力を一度に放出するということ。
is Under normal circumstances, all of the power would have been used to recharge.
通常ならば、電力 は すべて充電に 充てられますが、充電する対象がない今、
But now, without
ただむやみに 電力を放出している状 態です。
something to recharge, it just release power. โอ้ ก็คือ คิดว่ามือถือเราแล้วกันนะ ก็คือมีที่ชาร์จแบตใช่ไหม ก็คือถ้าเกิดอยากจะเปิด ถ้าเกิดมันมี ไม่มีระบบ ถือว่าไม่มีระบบ safety นะ ถ้าเกิดไม่มีอะไรมาชาร์จเลย พลังมันก็จะปล่อยออกมาอย่างนั้นเลยจนระเบิดออกมาครับผม ถ้าเกิดอยากจะให้มันไม่ระเบิดก็ต้องเอาเครื่องมาชาร์จอะต้องเสียบมือถือ
このままでは爆発するわ。
แต่คือตรงเนี้ยมันปล่อยพลังมาเพื่อชาร์จ
何かいい方法はないかしら。
My Controller แต่ดันไม่มี My Controller อยู่นี่ไง มันเลยจะระเบิดมั้งเนี่ย
ありません。莫大な電力を吸
นี่ไง หรือไม่ก็เอาอะไรก็ได้ที่สามารถมาแก้ไขจุดๆนี้ได้
莫大な電力。ルー、聞いたことある。
อะไรที่มันคล้ายๆกับ
ネックレス？
My Controller Necklace อ้าวสร้อยคอน้องเหรอ
今開発中の機械だ。
Is this a machine that can
これを持っていれば、奴らのマインドコントロー ルから自由になれる。
develop with it? You can be free from their control.
まだ稼働に莫大な電 力が必要なのが課題だが、
Fact that is amount of power is request.
その部分さえ改善すれば。
ครับผม ก็คือถ้าเกิดอยากจะ น้องอยากจะหลุดจากการควบคุมของอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ก็ไม่รู้นะ ต้องเอาไอ้สร้อยคอเนี่ยไปชาร์จเว้ย
オルシュタインがくれたネックレス。
ルー？
อือฮึ
ううん。
อืม เรียบร้อย
放電が収まった。
เรียบร้อยครับผมแก้ไขเรียบร้อย
ルー、そのネックレスは
สร้อยคอนั่นมัน
もし。
うん。
เป็นของไอ้ผู้ชายคนเมื่อกี้ใช่ไหมไอ้ผู้ชายคนนั้นก็ให้ฉันมา
オルシュタインからルーが預かったもの。
เออเนี่ย
これがあれば
ออสแตน
操られないって言ってた。
Block being control
確かに彼が研究していた品物です。
That is what
膨大な量の電力が必要だから完成に至らなかったのに。
has been
今もまだ 半分程度しか 充電できていな いようですね。
Even now it seems that it's only half charged เหรอ
完全に充電すれば
เพิ่งชาร์จได้แค่ครึ่งเดียวเองเหรอเนี่ย
強力。
ต้องใช้พลังมากกว่านี้อีกนะเนี่ย
これまで一緒に戦ってきたみんなの意志がこうしてつながるのね。
อือฮึ
セリア、ディアナ、
อือฮึ
ルー。確か
อือฮึ
はい、師匠。
ครับผมไปที่อื่นกันต่อ
いいわ。その場所に行ってマインドコントローラーの
อืม
オルシュタインのネックレス。
อือฮึ
外部の仲間に感謝ですね。それでは行きましょう。
ครับผมไป อะไรเนี่ย
イレギュラー特定完了。
ไอหมอนี่
セカンドシークエンス突入。
Second Squad เหรอ อ๋อ City อ๋อ ก็คือนี่ถูกควบคุมอยู่นะ Irregulars Second Squad คือเหมือนกับว่ามันรู้อยู่แล้วเว้ย ก็คือตรงนี้มันบอกให้ปล่อยกลุ่มที่สองมา Irregulars แต่มันมีบอก complete เนี่ยติผมไม่แน่ใจว่ามันไงเนี่ย
美しく偉大なるモルフェア様。
Long live ก็เหมือนกับว่าเราวิ่งไปตามแผนของพวกมันเลยนะ วิ่งไปตามกระดานที่มันฝากไว้ ต้องระวังไอ้บ้านี่ โอ้ยแล้วทำไมถึงมาตรงนี้ล่ะเนี่ย อ๋อโดนชนว่าแล้ว
AR2
อ่าฮะ
落とせよAR2。
Let's go are you there ก็คือเรียกพวกครับผมเฮ้ยพวกนายเป็นไงมั่ง
BC7 BC7 はいないのか。
ตอบหน่อย
さっきから2人と連絡が取れない。
พวกมันไม่ตอบเลยตรง
まさか連れションでもしてやがるのか。
พวกมันสองคนไปไหนกันเนี่ย ไปห้องน้ำเหรอ
もうすぐ定期報告の時間だ。
อือฮึ
その時になれば連絡が来るさ。俺たちは早いとこバリケードを広げよう。
อืม
奴らに気づかれるのも時間の問題ですね。
อืม
時間がないわ。でもこの広い大通りで戦うわけにはいかないし。
ครับผม อีกไม่นานเรื่องต้องแตกแน่นอนที่เราไปบวกกับพวกมันนะเนาะ
いい考えがあります。新作の火炎瓶を投げて
อือฮึ อืม
火炎瓶？
อืม
却下よ。そんな目立つ事件なんて起こしたらモルフェアが。
そういうことなら、
นี่ก็คือกำลังตกลงกันอยู่นะว่าจะทำยังไงต่อไปดี
ここはやっぱりセリアの出番ね。
อ้าว
師匠、どういうことですか？
I understand what you mean เออว่าไง
ヒントは今あなたが着ているその服よ。
The outfit you อ่ะฮะ อ๋อจะใช้เหยื่อ
この服は
ไม่ใช่จะใช้แผนสาวงามเหรอ
敵に私たちの正体がバレないように着てるんですよね。
そうね。こんなに可愛らしいウサギさんが
อือหือ
抵抗す。だから
ใช่ครับผมใช้แผนสาวงามจริงด้วย
その可愛さであの者たちを落として静かな場所に連れて行けば
อืม อ่าฮะ
全て解決。
Lure them to a quiet place ครับผมก็คือจะใช้แผนสาวงามล่อไอ้พวกนี้ไปที่ลับแล้วก็ตบมัน
そうでしょ？
それはそう。
セリア、
อ่าฮะครับผม seduction ครับผม
あなたには素晴らしいポテンシャル。どうしても難しいようなら私が手助けするから。
อือหือ ถ้าเกิดเรื่องไม่เป็นตามแผนเดี๋ยวเราช่วยเอง
重要って。わかりました。師匠がそうおっしゃる。
โอเค
お酒の力が必要な時ですね。一本お譲りしますよ。
結構よ。今のどんな屈辱や恥ずかしめ。
อือหือ อ่าฮะ
セリア。
อ่าฮะ ครับ ตามนั้นตามนั้น
あの。
うん、
อือหือ
おかしな。
อืม
誘惑な、あ、
อือหือ
そうだった。
อือหือ
思い出すのよ。<laughs> そんなに見つめ仕方ないわね。
อือหือ อือหือ
成功した。
お嬢ちゃん、
อือหือ
この寒い日、そんな格好じゃ風邪ひくぞ。
อ้าว แปว ไอ้นี่มา ใช้แผนสาวงามอยู่แต่ไอ้นี่เหมือนเป็นตาลุงเหมือนเป็นคนใจดีอ่ะก็คือเห็นน้องเขาแบบว่าใส่ชุดน้อยห่มน้อยเงี้ยบอกเฮ้ยน้องใส่ชุดแค่นี้นี่มันหนาวนะเดี๋ยวไม่สบายเอานะ
そんなおかしな話し方、どこで習ったんだ？
เออฮะ
まったく。
แปว
お嬢ちゃん？
สองคนนี้แบบว่าเฮ้ยอะไรเนี่ย
私がそんなに子供っぽく見えるっていうの？
ไม่มีความ ไม่มีความโลภหรือขืนกระหายเลยครับผมคือเหมือนกับว่าสองคนเนี้ยเป็นคนดีนะเนี่ยเป็นห่วงน้องเขาอะคนนี้ห่วงว่าเออน้องใส่ชุดน้อยเกินไปเดี๋ยวก็หนาวตายหรอกส่วนไอ้คนนี้ทำไมถึงก็บอกน้องว่าเอ้ยทำไม ถึงพูดอะไรแปลกๆอย่างนี้เนี่ยฮะไม่ นั่นแหละก็คือ เป็นคนดีเลยนะ
まあ、そこそこで悪くはないが、まだまだだな。
เออ Not there yet จริงเหรอหุ่นอย่างนี้ไม่ถึงนะ ก็คือในสายตาพวกนี้น้องยังเด็กอยู่เว้ยหุ่นอย่างนี้เนี่ยนะ
俺たちみたいないい男を落としたいんなら、11年後にまた出直してきな。
จริงเด็ก เออ เออ ฮะ มันบอกว่าให้กลับ มาหาพวกมันใหม่อีก11 ปีข้างหน้าเว้ย นี่น้องอายุเท่าไหร่วะฮะ คือแค่อายุเท่านี้ยังหุ่นขนาดนี้แล้วบอกให้กลับมาอีก11 ปีเนี่ยนะ
黙って聞いてれば
สรุปคือ
人のこと散々子供扱いして。
ในสายตาสองคนนี้น้องเขาเป็นเด็กอยู่ครับผม
初めっからあんたたち、それに誰が誰を落としたいですって。そんな空っぽの鳥頭なんて
ครับผมน้อง
必要ないでしょ。
โมโหเลย
おい、お嬢さん。
ใจเย็นๆ master สรุปก็คือให้ master เลย
今の。
まったく、あ んな 素敵な 女性 が一緒だったんなら先に言えよな。
You idiot, if you're such a beautiful lady with you.
うわー、俺の紳士魂に火がついたぜ。
ครับผม master ครับผมสำหรับไอ้พวกนี้
なんじゃこりゃ俺。
เรียบร้อยเลย กลายเป็นว่า master เป็นเหยื่อล่อแทนนะผม
あんなに恥を忍んで頑張ってみても、私は子供扱いされるだけ。
เครียดเลย
セリアは。
โอ้
やっぱり師匠ってす
แต่ master สุดยอดจริงๆนะก็
ごい。
บะเฮิมจริงๆ
どうやら慰めは不要なよう。
ไป <laughs> โอ้โหมือไปโดน ขอโทษครับผมทุกคนมือไปโดนมาอีกแล้วอ่ะ เอ้าอะไรวะ เฮ้ย ผมกำลังจับไมค์อยู่เอ้า ตลกเลย กำลังจับไมค์อยู่พอดี
こんな薄暗い場所に連れてくるなんて。
อือหือ
デリバリータイプの、
อืม
そ
อือหือ
そんなに。でも
ก็ครับผมไอ้พวกนี้ก็นะ
今宵の夢は。
น้องบอกว่าตามมาก็ดีแล้วนี่จะเป็นฝันร้ายพวกแกประมาณนั้น
何のことだ。クイズかなんかなのか。
อืม
さっきのお嬢ちゃんは？
อ้าวอ่ะฮะ
おい、
ครับผมก็ตามแผนครับผมล่อมันมาตบฮะ
子供に用はないぞ。おや、おお、
อ่า
酒、何をする。
緊急消毒を実施しました。あなたたちは。
อ่าฮะ ก็ครับผม
優しくしてれば調子に乗りや。
ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ
あんたたちのことならよーくし、だからもう二度とこの町に足を踏み入れられないようにしてあ げる。
อืม อ่าฮะ Let me make sure you never ครับผม
まさか。
さあ、
ก็มาว่านั่นแหละเรามาที่นี่เพื่อตบพวกนายแค่นั้นเลย
愚かな子供たち。この町の住民が。
อืม ไม่มีอะไรมาก อ๋อ คือเมื่อกี้ผมปล่อย auto ไว้จริงๆเนาะ อันนี้สองคนนี้อันนี้ต้องสองคนนี้ และนี่ก็เป็นสองคนนั้น ส่วนนี่ข้างหน้านี้อ๋อ ก็ auto ได้เลยมั้ง ก็ครับผมก็นั่นแหละผมขอทำอย่างที่พูดไว้แล้วกันเนาะว่า หลังจากนี้ก็นั่นแหละนะ ผมไม่คิดว่าผมจะมีเวลามานั่งเล่นมานั่งแปล เออ ถ้าเกิดมีเวลาผมจะมาไลฟ์แล้วก็แปลเอาตรงๆเลยนะแต่ถ้าเกิดไม่มีเวลา จริงๆผมจะเล่นไปก่อนแล้วค่อยมาสรุปเนื้อหาให้ทุกคนฟังทีหลัง
完璧でないからこそ美しいのよ。
เออ ก็ทำนองนั้นแหละนะครับผมเออ
あったかい。うん、
อืมฮึ
感じるの。
よかったわね。
อืม
師匠、あとはモルフェアの行き先を調べるだけですね。
อ่าฮะก็ตอนนี้ก็จะไปดูครับผมว่าไอ้เมอร์ฟี่มันอยู่ไหนกันแน่
モルフェアは街に来るたびに訪問先を変更します。今から情報を集めましょう。
ก็คือไอ้หมอนั่นก็ไอ้เมอร์ฟี่เป็นผู้หญิงเนาะมาที่นี่ทุกครั้งก็ไม่ได้มาที่เดิมตลอดเนาะเออก็เข้าใจได้อยู่
今の声は？
Invested myself what was that just now
モルヘイズのポケットの中から聞こえたよ。
Pocket
ポケットの中ということは。
Pocket radio
モルフェア様がお与えくださったチャン スは3 回だけだ。
Lady Murphy only give three chance
お前のついた嘘は3回。
three lies no more chance now
も うこれ以上。
恐ろしい会話ね。
so die ครับผมน่าจะเป็นฝ่ายเราครับผมที่โดนจับได้แล้วโดนกระทืบไปแล้ว
声が聞こえなくなった。
うん、
อืม
わかった。
ルー、大丈夫。
いや、ルー。
セリア、ルーを
はい、
ครับผม
ルー、
ไอเสียงเมื่อกี้ทำให้
心配いらないよ。
น่าจะเป็น PTSD ครับผมทำให้น้องแบบว่าเอ้ย
私たちがそばにいるわ。
นะ ก็เราก็ปลอบน้องครับผมบอกไม่ต้องห่วงนะเราอยู่นี่กับน้อง
エクリプス。
どうやら何かが引き金となって
อ่าฮะ เนี่ย
昔の記憶 を思い出したようね。
something might trigger the memory ก็คืออะไรสักอย่างทำให้น้องเกิด PTSD ขึ้นมาครับ
ルーは昔、モルフェアの牢獄に幽閉されていた実験体だったと聞いています。
Test subject อ่าฮะ Confine within ก็คือน้องเป็นหนูทดลองเนาะถูก
先天的に特別な力を持った子供たちを集め、
ก็คล้ายๆกับเรื่องของอนาเทเดนแหละ
兵器として育てようとした
เออเรื่องของ
おぞましい実験の犠牲者。
สองยอดพี่น้อง อ่าฮะ ชื่ออะไรแล้วนะ อิซึกะกับใครแล้วนะ ไอหัวม็อบอะลืมแล้ว จะว่าไป มีหลายคนเลยนี่หว่าเออช่างมัน The victim experience power were gather training to be weapon ชัดเลยถูกทดลองเพื่อมาให้เป็นอาวุธสังหาร
そう。身も心もボロボロになった状態で、牢獄、ルーは牢獄で何があったのか、
อืม อืมฮึ อืมฮึ
だから今、
นี่ก็คือเล่าให้ฟังเนาะก็คือหนีน้องหนีออกมาได้แล้วตอนที่เราเจอน้องเนี่ยนะ
何がこの子を苦しめているのか、はっきりしたことはわからないの。
น้องอยู่ในสภาพที่แย่มาก
無線機から聞こえたのは、それから工事現場から聞こえるような機械の音。
どれも怪しいわね。それに男の人は悲鳴も上げていたし。ルー？
อือฮึ
行かなきゃ。おじさんとアンバー。
เรียบร้อย ก็คือ
ルー、
เรียบร้อยโดนควบคุมไปแล้วมั้งเนี่ย
待ってください。
เออ เราก็ต้องตามน้องไปนะตรงนี้ โอเคครับผม ทุกคนก็นั่นแหละ ไว้ค่อยเจอกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ